สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอ Chicken of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่ส้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อครั้งที่รู้จักเห็ดชนิดนี้ในปีแรก จะตั้งชื่อเห็ดว่าเห็ดเนื้อไก่ค่ะ เพราะลักษณะเนื้อเห็ดจะเหมือนกับเนื้อไก่ต้มมากๆ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเขาว่าเห็ดแม่ไก่ส้ม แม่ไก่ส้มกับเห็ดแม่ไก่เทาหรือ Chicken of the Wood กับ Hen of the Wood เนี่ยค่ะ คล้ายกับเป็นศัตรูกัน ปีแรกที่รู้จักเห็ดแม่ไก่ส้ม จะตัดทุกดอกทุกกอที่เจอ เพราะยังไม่รู้ว่าดอกขนาดไหนที่จะมีรสชาติอร่อยค่ะ แต่ทุกวันนี้จะไม่ตัด เพราะว่าถ้าดอกขนาดนี้แล้ว รสชาติไม่อร่อยเลย ไม่อร่อยจริงๆค่ะ แต่กอนี้ที่ต้องเก็บเพราะว่าพี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกัน จะเก็บไปตากแห้งส่งไปให้เพื่อน ซึ่งเพื่อนอยู่ต่างรัฐ ในรัฐนั้นจะไม่มีเห็ดชนิดนี้ ใช่ว่าเห็ดชนิดนี้จะมีอยู่ทุกรัฐของประเทศนี้นะคะ มีน้องที่รู้จักกันทาง Facebook คนหนึ่งที่อยู่เมืองไทย เขาส่งรูปมาถามว่าใช่เห็ด Chicken of the Wood ไหม ดูแล้วเป็น Chicken of the Wood 100% เลย น้องเขาบอกว่าคนงานเข้าไปเจอเห็ดชนิดนี้ในป่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยค่ะ ก็แสดงว่าในประเทศไทยที่มีอากาศค่อนข้างเย็น แล้วก็ชุ่มชื้น จะสามารถเจอเห็ด Chicken of the Wood นะคะ เห็ด Chicken of the Wood ถ้าเราไม่เก็บต่อไปก็จะกลายเป็นเห็ดแก่ที่มีสีซีดแบบนี้ จากนั้นก็จะผุร่วงหล่นลงมาเต็มพื้นเลยค่ะ เวลาไปเจอแม่ไก่ส้มที่แก่ๆแบบนี้จะรู้สึกเสียดาย ถ้าลักษณะแบบนี้เป็นแม่ไก่ส้มที่อร่อย ถ้าอยากจะเก็บไปชิมให้เก็บในลักษณะของดอกที่เป็นแบบเมื่อกี้นี้นะคะ ส่วนดอกนี้ที่ตัดเฉพาะส่วนขอบนั้นคือยังอร่อยอยู่นะคะ หมายถึงว่าส่วนขอบที่ตัดน่ะ ตัดสักประมาณนิ้วหรือนิ้วกว่าๆยังอร่อยแต่ว่าเก็บไว้นานไม่ได้ค่ะ แม่ไก่ส้มนี้จะต้มแล้วแช่ไว้ในช่องแช่แข็ง ไม่มีทางที่จะอร่อย แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ดอกขนาดนี้ยังสามารถที่จะฉีกได้ ถ้าแก่กว่านี้ฉีกแล้วจะขาด เวลาเจอ Chicken of the Wood ทีไร ไม่อยากจะตัด ทำคลิปพาชมเห็ดชนิดนี้ค่ะ ท่านผู้ชมส่วนมากจะคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ตัด พาดูอยู่ได้ คือตัดไปแล้วก็กินไม่หมดกินไม่ทัน รู้สึกเสียดาย จึงไม่อยากจะตัดเท่าไหร่ค่ะ แต่ที่ตัดอยู่นี่คือช่วงนั้นเห็ดไม่มีกินแล้ว ก็เลยต้องตัดอร่อยมากค่ะ ตัดไปต้องรีบกินนะ แช่ไว้นานมันจะเป็นน้ำเยิ้มออกมาไม่อร่อยค่ะ สีส้มแป๊ดแบบนี้ค่ะ เป็นสีที่สวยมาก นี่ก็ยังเป็นเนี่ยค่ะ ขนาดเนี้ยกำลังอร่อย ถ้าเจออยากจะเก็บไปชิม แนะนำให้เก็บแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลย ฉีกออกเนี่ยจะเหมือนอกไก่เลย หมายถึงเนื้ออกไก่นะคะ ฉีกออกเป็นเส้นๆเส้นๆเลย แล้วก็เอาไปชุบแป้งทอดหรือไม่ก็เอาไปผัดใส่น้ำมันหอย ไม่แนะนำให้แกง เห็ดชนิดนี้แกงไม่อร่อยเลย ก็อีกแล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน มีท่านผู้ชมหลายท่านถามว่ารสชาติเป็นยังไง จะบอกเลยนะคะว่าแบบนี้อย่าเก็บนะ อย่าเก็บไปผัด หรือจะเอาไปใส่ในมาม่า ก็ไม่อร่อยอย่าเก็บค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแก่ แต่ถ้าเก็บไปตากแห้งไว้ชงชาดื่ม มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ว่าชาของแม่ไก่ส้มไม่อร่อยค่ะ เห็ดแม่ไก่ส้มนี้ดีอย่างหนึ่งคือ ปีไหนฝนจะแล้งหรือฝนจะดี แม่ไก่ส้มจะออกมาให้เห็นทุกปีแล้วออกมาเยอะมากค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ย เยอะมากๆเลย ทั้งแม่ไก่ส้มและแม่ไก่เทา เป็นเห็ดที่มีขนาดใหญ่ ตัดในแต่ละครั้งนั้น มีความรู้สึกสงสาร เพราะว่าเป็นเห็ดที่มีขนาดใหญ่มากๆ บางกอนั้นโตพอๆกับฝาโอ่งมังกร ฝาโอ่งมังกรบ้านเราค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะเก็บไปลองชิมดู อย่าเก็บดอกแก่ เพราะดอกแก่นั้นจะไม่อร่อยเลย ดอกบางแบบนี้จะตัดง่าย แม่ไก่ส้มมีหลายแบบ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นชั้นๆ กลีบดอกจะบาง และก็จะมีอีกแบบหนึ่งกลีบดอกหนา หนามากค่ะ เวลาตัดจะมีน้ำนมหยดติ๋งติ๋งลงมาค่ะ มันแปลกมากบางกอน้ำนมจะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกับน้ำมะพร้าวที่ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมค่ะ แต่บางกอน้ำนมที่หยดลงมาน่ะหวาน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ